สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ มาถึงดวงความรักให้กับธาตุสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวธาตุดินนะ ได้แก่ราศีพฤษภกันย์มกรนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน หกห้า นะ มาดูกันว่าชาวธาตุดินผู้หนักแน่นค่ะ ความรักช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ของเปิ้ลที่เปิ้ลใช้นะ มี สามสำรับเหมือนเดิมเนอะ ไพ่ Love Story Oracle ไพ่สุขีนะ แล้วก็ไพ่ทาโร่วันนี้เราใช้ The Art of Adventures Tarot นะคะอ่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ลองเช็ควันที่ดูก่อนได้ค่ะ ว่าคุณอยู่ในราศีธาตุดินพฤษภกันย์มกรตามช่องของเปิ้ลหรือเปล่านะคะ เปิ้ลจะมีระบุไว้ที่ใต้คลิป แต่ถ้าไม่ตรงคุณยึดราศีธาตุดินมาตลอดในชีวิตคุณเลยอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นแบบไทยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันตรงกับคุณมากกว่า คุณจะลองฟังดูก็ได้เหมือนกัน เนื่องจากคลิปแบบนี้เป็น general reading ดูให้คนหมู่มากเป็นพลังงานรวมๆเนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้อยู่แล้ว ไม่ต้อง take serious วิธีการที่ง่ายที่สุดคือคุณฟังว่าสถานการณ์มันตรงกับคุณไหม ถ้าตรงคุณเอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเอง ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจหรือไม่ตรงคุณทิ้งไว้ตรงนั้นค่ะ มันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะลองใช้แบบลัคนาเปิ้ลก็แนะนำมากเลย เพราะว่าเปิ้ลตัวเปิ้ลเองเนี่ยชอบลัคนามากกว่า แต่ลัคนาจำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆเนาะ ใครทราบเวลาเกิดลองตามลิงก์ไปหาได้ค่ะ ลัคนาว่าของคุณคือลัคนาราศีอะไร ซึ่งลัคนาแบบไทยกับสากลก็แบ่งไม่ตรงกัน ใครรู้ลัคนามาแต่ไม่แน่ใจว่าของตัวเองนี่เป็นแบบไทยหรือสากล ก็ลองอาตามไปเช็คใหม่ดูได้นะคะ ว่ามันตรงหรือเปล่านะคะ ส่วนใครไม่ทราบเวลาเกิดก็ไม่ต้องกังวล แล้วก็ใช้วันเกิดของเรานี่แหละปกติในการดูได้เลยนะคะอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยไม่ให้พูดพร่ำทำเพลง คนธาตุดินธาตุสุดท้ายแล้วสำหรับรอบนี้ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างอะไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนเนอะจะโสดสนิท มีคนคุยแอบชอบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคู่และแต่งงานและหรืออะไรก็ได้ เรามาดูกันว่า energy ช่วงนี้นะคะ พลังงานความรักของคนธาตุดินพฤษภกันย์มกรความรักจะเป็นยังไงไพ่สุขีจะบอกว่าอะไรบ้างมา เป็นพลังงานรวมๆอ่ะเนาะก็คือคนส่วนใหญ่ในช่องเป็นยังไงก็ประมาณนั้นมา อืม เวลาสำคัญเฮ้ยเวลาช่วงนี้จะเป็นช่วงอะไรบางอย่างที่สำคัญสำหรับคุณเพราะฉะนั้นมีสติให้มากๆนะคะช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ที่รูปเป็นรูปพระพรหมด้วยนะใครโสดมันอาจจะเป็นเวลาที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่ก็เป็นไม่ได้เหมือนพรหมลิขิตนำพาคนมาก็ได้นะเปิ้ลรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นส่วนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันอาจจะถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจหรือมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นไปได้คนความสัมพันธ์ชัดเจนก็เหมือนกันถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องตัดสินใจ อาจจะต้องเหมือนมีความชัดเจนมากขึ้นก็ได้ หรือหลายๆคนอาสมมติใครที่แบบบ่มเพาะความรักกันมาแบบ ยังไม่แต่งงานอะเนาะแบบว่าบ่มเพาะความรักมาถึงจุดที่ใช่คุณอาจจะเป็นแบบช่วงเวลาที่เขามาขอคุณแต่งงาน หรือคุณไปขอคู่ของคุณแต่งงาน ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กันเพิ่มขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็ไม่รู้เนอะว่าเวลาสำคัญที่ไพ่ออกมาบอกเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าให้เรามีสติก็แล้วกันแปลว่าช่วงจังหวะนี้มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณที่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำคัญสำคัญในชีวิตคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้อะหรือใครโสดมากๆถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากจะเจอใครที่ใช่หรือคุณยังไม่พร้อมมีความรักมันอาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญในเรื่องหน้าที่การงานอะไรของคุณก็ได้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเวลาสำคัญที่ไพ่ออกมาเนี่ยจะเกี่ยวกับคุณยังไงบ้างเออใครที่แบบโสดนะเปิ้ลก็แนะนำว่า อยากมีคู่อะไรเงี้ยคุณลองไปขอพระพรหมก็ได้นะเออพระพรหมเอราวัณหรือไปไหว้พระพรหมต่างๆอะไรเงี้ยว่าแบบเออขอให้เจอคู่ที่แบบเหมาะสมคู่ควรกับเราอะไรเงี้ยคนที่ใช่สำหรับเราคนที่ดีคนที่เหมาะสมก็น่าจะดีเหมือนกันนะอ่ะก็ลองดูมาเริ่มต้นกันเลยค่ะกับ คนโสดก่อนเนอะความสัมพันธ์ คนโสดก็อาจจะดูแบบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็สามารถดูคนโสดได้เนอะโสดเนี่ยอย่างที่บอกโสดสนิทเลยก็ได้ไปแอบชอบเขาก็ได้หรือว่าเออความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะก็จริงๆมันก็ยังเรียกว่าโสดอยู่เนอะคุณก็สามารถดูคนโสดได้และดูว่าสถานการณ์มันตรงกับคนโสดหรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมากกว่ากันคุณก็ยึดอันใดอันหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะมาดูคนโสดก่อนโสดสนิทหรือว่าโสดแบบมีคนคุยอะไรเงี้ยได้หมดนะช่วงนี้ค่ะ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนจะมีอะไรสำคัญสำคัญเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องความรักคะไหนขอดูหน่อยสิ นี่ไงหนึ่งไม้เห็นปะมันจะมีเรื่องสำคัญจริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นถ้าไม้เนี่ยมันพูดถึงเรื่องการงานมันก็เป็นไปได้อย่างที่เปิ้ลบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจในเรื่องความรักหรือว่ายังไม่ถึงเวลาในเรื่องความรักของคุณหรือคุณรู้สึกว่ายังไม่อยากโฟกัสอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานก็ได้นะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานหรือมีการเริ่มงานใหม่หรืออะไรเงี้ยหรือมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณก็เป็นไปได้หรือหนึ่งไม้นี้คุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่ก็ได้นะมันเป็นการเริ่มต้นเห็นปะ อืมแปดเหรียญอืมมีความก้าวหน้าอ่าไหนดูซิจะเป็นยังไงอีกห้าเหรียญโอเค สิบถ้วยว้าว หนึ่งถ้วยนี่ไงหนึ่งไม้หนึ่งถ้วย อืมขนลุกเลย เก้าเหรียญอ่ะโอเคก็ยังโสดสวยและรวยมากและหล่อมากอยู่เหมือนเดิม อ่ะก็ต้องบอกนี้ใครที่ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักคุณก็จะไปโฟกัสที่เรื่องการงานการเงินเนอะบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินที่ผ่านมาคุณจะหาได้มากขึ้น ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ใช้เงินเยอะนั่นแหละแต่ว่าถามว่าคุณจะหา หามาได้มากกว่าไหมเปิ้ลก็คิดว่าคุณยังชิลๆอยู่นะเห็นไหมไพ่เหรียญเก้าเหรียญแปลว่าคุณก็ยังยังรอดพ้นอยู่แล้วก็มีโอกาสดีๆคุณน่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินในช่วงนี้ด้วยอะใครอยากจะทำอะไรใหม่ๆหรือบางคนหางานใหม่อยู่มีโอกาสมากเลยที่ช่วงนี้ถึงบอกว่าเป็นจังหวะสำคัญมีทั้งหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เปิ้ลคิดว่ามันจะดีทั้งในเรื่องของการที่คุณจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆรวมถึงคุณได้เจอคนใหม่ๆด้วยนะอ่ะบางคนอาจจะเหมือนย้ายงานเปลี่ยนงานไปทำโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าไปติดต่อผู้คนอะไรอย่างงี้เนาะไปคุยกับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันมีการแบบต้องติดต่อกับผู้คนเยอะ แล้วมันก็มีโอกาสได้เจอคนดีๆเข้ามาก็ได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ เป็นกัลยาณมิตร เป็นเหมือนแบบคนที่เริ่มต้นพูดคุยมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันก็ได้ จนมันอาจจะสามารถสานสัมพันธ์ไปเป็นครอบครัวได้นะ คือเจอคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะแบบเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าคุณจะรีบร้อนไหมเปิ้ลก็คิดว่าไม่ เพราะใต้สำรับยังเป็นเก้าเหรียญแปลว่าคนโสดเนี่ยคุณก็ยังมีความสุขกับชีวิตโสดดีนะ ถ้าเกิดคุณเหงาอย่างน้อยมันก็มีคนเข้ามาคุยใช่ไหม แต่คุณจะไม่ได้รีบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะ เป็นไปได้ว่าหลายๆคนอาจจะเคยเป็นแบบเหมือนเคยผ่านการมีครอบครัวหรือมีแฟนมาแล้วก็ได้ ตอนนี้ก็เหมือนแบบเออยังไม่อยากจะรีบมี มันเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลง มีอะไรสำคัญสำคัญหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องการงานการเงินต่างๆ แล้วมีมิตรภาพใหม่ๆเข้ามา มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณก็ยังรู้สึกว่าเออการที่คุณใช้ชีวิตโสดแบบเนี้ยมันก็โอเค แต่โสดของคุณมันไม่ได้เป็นการโสดแบบไม่มีใครคุยไง เปิ้ลคิดว่ามันจะมีคนเข้ามาแน่ๆนะ แต่คุณจะคุยกับเขามันเชิงแบบ คุยคุยกันไปก่อน แต่มันจะรู้สึกดีนะ มันจะมีความรู้สึกดีเข้ามา แล้วก็มันสามารถสานสัมพันธ์ได้ เปิ้ลคิดว่ามันเกิดจาก คือคนที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นไปได้มากว่าจะเจอจากหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน คือคุณไม่ได้ไปพยายามอย่างที่เปิ้ลบอกอะ แต่ว่าอ่ะพอมีการเปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนย้ายที่ทำงาน มีโปรเจกต์ใหม่ ได้รับมอบหมายให้ไปทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ย คุณก็จะได้เจอคนเยอะขึ้น พอเจอคนเยอะขึ้นมันก็มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ซึ่งมันรู้สึกว่า อืม มันเป็น มันเป็นไปได้นะว่าเป็นคนใหม่เลย มันคิดว่าน่าจะเป็นคนพลังงานมันค่อนข้างจะใหม่เลยมากกว่านะ หรือถ้าเกิดว่าเคยเป็นคนที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจแล้วกลับมาก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าน้อย อ่าใช้คำนี้อาจจะเคยเป็นเพื่อนที่ทำงานแล้วอยู่ก็แบบอ่าได้มาสานสัมพันธ์พูดคุยกัน หรือถ้าเป็นคนเก่าๆกลับมาเปิ้ลคิดว่าคุณจะมีความเหมือนแบบแหยงอะ เหมือนกับว่าแบบเออไม่ไม่มีความระแวง มีความไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ หรือมีความแบบเฮ้ยจะกลับมาทำไมอะไรเงี้ย เหมือนแบบเราก็ยังคีปสถานะเป็นเพื่อน ค่อยๆดูไปว่าเขาจะยังไง ท่าทีเขาจะเป็นยังไง คุณก็จะไม่รีบร้อน ถ้าเป็นคนเก่าที่ทำให้คุณเจ็บนะ เนี่ยเห็นปะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค คุณก็จะเหมือนแบบมีกำแพงพอสมควรในการที่จะสานสัมพันธ์กับเขานะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคนใหม่เลย เปิ้ลคิดว่าคุณจะสามารถพูดคุยได้ แต่ว่าด้วยความไม่พร้อมของคุณก็ได้ คุณรู้สึกว่าคุณยังสนุกกับงาน คุณเพิ่งปรับตัวเข้ากับการงาน คุณยังหาเงินอยู่ คุณยังรู้สึกว่าคุณมีภาระนู่นนี่นั่น คุณก็อาจจะเหมือนแบบคุยเป็นเพื่อนไปก่อน ยังไม่ได้จะจริงจัง ก็ได้นะ แต่ว่าสิบถ้วยในที่เนี้ย เปิ้ลก็คิดว่าคุณมีความสุขดีกับครอบครัวของคุณนะ หมายถึงว่าพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าใครที่เป็นม่ายคุณก็มีความสุขดีกับลูกของคุณ ครอบครัวของคุณ โดยที่คุณอาจจะเหมือนแบบ อ่ะ คนนี้เข้ามาก็ถ้าเติมเต็มก็โอเค แต่ถ้าเข้ามาแล้วเหมือนแบบไม่รู้ว่าจะออกมาอีทิศทางไหนคุณก็ไม่รีบไง มันมีการเริ่มต้นที่ดีแต่มันจะไม่รีบเนาะ เพราะฉะนั้นคนโสดค่ะยินดีด้วย เปิ้ลคิดว่ายังไงก็ตามคุณจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้เหมือนที่ไพ่บอกเนอะว่าช่วงเวลาสำคัญแปลว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆพลังงานใหม่ๆเข้ามาสานสัมพันธ์ก็ Open Relationship ค่ะ คุณค่อยๆคุยไปเนอะ เพราะว่าตอนนี้ถามว่าคุณมีพร้อมทุกอย่างไหม คุณรักตัวเองมากพอ แล้วพอถึงเวลาที่คุณรักตัวเองมากพอ มันจะเป็นจังหวะที่จักรวาลจะส่งคนที่ เหมือนเขารออยู่ที่จะถึงเวลาแล้วที่คุณพร้อมที่จะมีใคร มันก็จะมีการเข้ามา เพราะว่ารู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วนะ คุณไม่ได้เหมือนติดกับพลังงานเก่าๆ หรือคุณก็ไม่ได้นอยไม่ได้ทุกข์อะไรกับเรื่องราวเก่าๆ แล้วมันเหมือนคุณค่อนข้างจะแฮปปี้ เพราะพลังงานใต้สำรับเป็นเก้าเหรียญเนอะ คือเป็นไพ่ของการที่คุณมีความสุขกับตัวเองแล้ว พอคุณมีความสุขคุณพร้อม มันเหมือนกับพลังงานคุณพร้อมที่จะมีแฟนแล้วอะ หรือว่ามีคนรักละมันก็เลยเหมือนจักรวาลก็เลยเหมือนเปิดโอกาสให้มีคนเข้ามา ถ้าเกิดพลังงานเรายังบล็อกอยู่เรายังไม่พร้อมจะมีแฟนนู่นนี่นั่นก็อาจจะยังไม่มีนะ เออ เปิ้ลก็คิดว่าเป็นแบบนั้น ซึ่งอยู่ที่แต่ละคนค่ะ ถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็ทำงานหาเงินไป เพราะว่าช่วงนี้ดูค่อนข้างจะดีนะ ส่วนถ้าเกิดใครพร้อมแล้ว เออ ฉันพร้อมมานานแล้ว รีบมาเถอะ อะไรเงี้ย ก็จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ Love Story Oracle ค่ะ มาดูหนึ่งใบให้กับคนโสดธาตุดินหน่อย เป็นยังไงบ้าง จะมีคนเข้ามาไหม จะเป็นยังไง ไหนดูพลังงาน Love Story เนี่ยค่ะ เป็นยังไงเอ่ย Self Love นี่ไง คุณรักตัวเอง พอคุณรักตัวเองคุณเป็นเหมือนเก้าเหรียญเลยค่ะ คุณรักตัวเองมากพอ เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คนอื่นก็จะมองเห็นเหมือนกันว่า เฮ้ย คนนี้ทำไมเขาดูแบบมีออร่าดูดีจังเลยอะไรเงี้ย มันก็จะดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามารักคุณเหมือนกันนะ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณพร้อมแล้วล่ะที่คุณจะมีความรักดีๆนะ ก็ยินดีด้วย ใครเจอแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะ มาต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะ เรามาดูกัน บางคนแบบว่าคุยมานานละไม่พัฒนาสักที หรือบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มคุย จะดูซิว่าช่วง สิบหกถึงสามสิบ กันยายนเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง จะได้พัฒนาบ้างไหม เพราะว่าเป็นช่วงสำคัญเนาะ เออ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้บ้าง คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาดูหน่อย ธาตุดินนะ พฤษภกันมาก่อนค่ะ เดวิล ว้าว ขึ้นมาใบแรกก็ อื้อหือเลยนะ หกถ้วย Hierophant ว้าว Chariot Judgment โอ้โห ไพ่ใหญ่หมดเลย ใต้สำรับเป็นเด็กถือดาบ โอเค มันเป็นช่วงเวลาสำคัญจริงๆ ไพ่ใหญ่แบบเยอะมาก เปิ้ลคิดว่าเป็นไปได้สูงนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ หรือว่าเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้ หรือว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ก็เลยเหมือนแบบไปส่องไปสืบ หรือว่าคุยกันผ่านทางโซเชียลซะเป็นส่วนใหญ่เนอะ มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆวนกลับมาก็ได้นะ คือถ้าเกิดใครรอคอยคนเก่าๆที่อาจจะเป็นคนคุยหรือเคยอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามอะไรเงี้ย มันมีโอกาสที่พลังงานมาจะดึงดูดให้คุณมีเหตุให้ต้องกลับมาพูดคุยกัน ก็เป็นไปได้เหมือนแบบเออคุยกันผ่านทางโซเชียลอยู่ๆก็ทักทายเข้ามาแล้วมันก็มีการเหมือนแบบสานสัมพันธ์กันแต่มันเป็นการพูดคุยที่อาจจะยังไม่ได้จริงจังอะไรมากนะเออมันคิดว่าคุณก็มีความหลอนอยู่แหละว่าเออมาคุยทำไมมีอะไรแต่ว่าถ้าต้องบอกงี้ถ้าคุณสองคนยังมีกรรมสัมพันธ์กันกรรมกรรมสัมพันธ์ในที่นี้ของเปิ้ลไม่ได้แปลว่าในทางที่ไม่ดีเนาะมันเหมือนแบบเคยเคยมีอะไรร่วมกันมาแล้วอาจจะยังชดใช้กันไม่หมดหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังมีเหตุให้คุณกลับมาเจอกันหรือมาสานสัมพันธ์หรือมาพบกันใหม่ก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะเพราะมันมีทั้ง Devil มีทั้ง Judgment ค่ะแล้วมีหกถ้วยด้วยแล้วมี Hierophant อีกคือทุกใบมันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบเป็นสิ่งที่จักรวาลกำหนดแหละว่าแบบเออคุณต้องกลับมาเจอกันถ้าเป็นคนเก่าที่คุณหยุดคุยกันไปไม่ว่าจะเคยเป็นแฟนกันหรือเป็นแค่คนคุยหรือเป็นเพื่อนกันมันจะมีโอกาสวนกลับมาแล้วได้สานสัมพันธ์กันนะจากผ่านทางโซเชียลมีเดียมันรู้สึกเป็นแบบนั้นถ้าไม่ได้เจอกันผ่านแบบ อืมเป็นเพื่อนที่ทำงานก็ได้เป็นเพื่อนที่เรียนก็ได้สมัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่มันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียนะแล้วมันก็เหมือนแบบอืมมันรู้สึกว่าเป็นไปได้ว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นรักทางไกลมันต้องผ่านออนไลน์และเป็นคนเก่าๆเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณเยอะๆซึ่งความแตกต่างในที่เนี้ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนละศาสนาอยู่ไกลกันหรือว่าอายุต่างกันก็ได้มี Hierophant และมีหกถ้วยด้วยเป็นไปได้ว่าอายุต่างกันก็ได้หรือว่าพื้นฐานครอบครัวแตกต่างกันก็ได้แต่อยู่ๆทำไมไม่รู้คุณสองคนมีความที่ไม่เหมือนกันหรือมีความไม่น่าจะกลับมาคุยกันได้อยู่ๆมันก็มีเหตุให้คุณสองคนกลับมาคุยกันแล้วมันก็งงว่าเฮ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำให้คุณสองคนรู้สึกดีและอยากจะพูดคุยกันถ้าความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นการคุยกันโดยที่ต่างคนต่างโสดมันจะโอเคมากเลยนะมันบอกแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันรู้สึกผูกพันกันอะมันเป็นมันเหมือนจักรวาลส่งมาให้คุณได้กลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์กันนะแล้วมันจะสามารถสานสัมพันธ์ไปจนถึงเป็น commitment ได้ด้วยนะเพราะมี Hierophant แต่ว่ามันจะต้องช้าๆเพราะคุณสองคนมีความแตกต่างกันเยอะอย่างที่บอกถ้าไม่ห่างไกลกันอยู่ไกลกันเป็นชาวต่างชาติคนละศาสนามันก็มีทัศนคติการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยที่มันมีความแตกต่างกันและต้องปรับจูนกันคือมันมีความต่างแต่คุณดันดึงดูดกันนึกออกปะให้แบบรักกันให้รู้สึกชอบกันมีความลุ่มหลงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีทั้งมันมีทั้ง passion แล้วมันก็มีทั้งความรักด้วยเพราะฉะนั้นมันจะสามารถค่อยๆพัฒนาได้นะเปิ้ลไม่คิดว่าคุณจะพัฒนาเร็วถึงแม้ว่าจะมี passion ต่อกันก็ตามเพราะว่าอาจจะอยู่ไกลกันอาจจะมีแบบความแตกต่างอะไรกันเยอะมันเลยจำเป็นต้องค่อยๆนะแต่จักรวาลจะส่งเข้ามาแน่นอนถ้าคุณต่างคนต่างโสดอันนี้มันดีนะเปิ้ลย้ำก่อนแต่ด้วยความว่ามี Devil เข้ามาแล้วมี Hierophant ด้วยเปิ้ลเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณไปเจอให้ระวังนะคนที่กลับมาคุยกับคุณดูดีๆว่าเขามีคู่มีแฟนมีคนในของมีคนของเขาหรือยังรวมถึงคุณด้วยนะเปิ้ลไม่รู้ว่ามันจะเป็นฝั่งไหนนะที่อาจจะมีอยู่แล้วแล้วก็มีอีกคนนึงเนี่ยกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มันกลายเป็นว่าอ้าวมาผูกพันธนาการโซ่ตรวนกันเป็นแบบนี้คือแบบเฮ้ยมันมีความลุ่มหลงทั้งที่ตัวเองก็มีแฟนมีครอบครัวมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเพราะว่ามันพัฒนามันเหมือนเดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้แต่ว่าคุณรู้สึกผูกพันกันซึ่งพอมันเป็นแบบนี้มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เนอะเพราะว่าเราไปผูกพันกับคนที่ มันเหมือนกับต้องยื้อกันไปกันมา เพราะถามว่าถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เขามีแฟนมีคู่แล้ว เขาจะเลิกไหม เปิ้ลก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอุปสรรคหลายอย่างที่ถึงแม้เขาจะอยากเลิกนะ มันก็อาจจะเลิกไม่ได้ในตอนนี้ หรือเขาอาจจะไม่ได้อยากเลิกก็ได้ แต่รู้สึกว่า เออ รู้สึกดึงดูดกับคุณเฉยๆ อะไรเงี้ย แล้วมันก็ไม่ได้แบบเหมือนอยากจะอยู่กันไปสามคนแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกัน สามสี่ คนอย่างเงี้ย แล้วแต่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มัน toxic จังเลยแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูดีๆค่ะ อย่าไปสานสัมพันธ์กับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเนอะ ถ้าเกิดว่ากลับมีโอกาสกลับมาคุยกัน ก็คุยกันแบบเพื่อน แล้วก็มีกำแพงเหมือนกับว่าให้มันเหมาะสมก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดอยากจะคุยกันเนอะ ให้ระวังการที่แบบ เออ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ตั้งใจจะคุย คุยไปคุยมา มันจะกลายเป็นลุ่มหลงและรักกันได้ง่าย เพราะว่าคุณสองคนอาจจะมีกรรมสัมพันธ์อะไรกันอยู่ อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนที่มีคู่แล้ว คุณก็อาจจะมีกรรมแบบ toxic ก็ได้ ทำให้คุณต้องมาแก้กรรมในครั้งนี้ว่าอย่าทำอะไรที่มันผิดพลาดอีก นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดว่า เออ เขาก็โสด คุณก็โสด มันจะดีมากเลย เพราะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ อ่ะ ก็ลองดูนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ ความสัมพันธ์ของคน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นไง หลุดออกมาแล้วดู Passion นี่ไง คือแบบเหมือน Devil เลย คือคุณสองคนจะดึงดูดกันมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโสดกับโสดอ่ะ มันจะดีมากเลย แบบอยู่ๆก็แบบ เฮ้ย ถ้าเกิดเป็นคนเก่าๆนะ อยู่ๆก็รู้สึกแบบหลุมตกหลุมรักกัน ทั้งที่แบบก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยรู้สึก อยู่ๆมันก็เหมือนเป็นเวลาที่ทำให้คุณกลับมาแล้วก็มารักกัน แล้วก็มาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กัน เพราะมีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าเยอะ หรือว่าอาจจะมีคนเป็นคนที่มีความแตกต่างกันเยอะ แล้วคุณรู้สึกผูกพันกับเขาก็ได้ พอเจอปุ๊บ ถ้าไม่ใช่คนเก่านะ มันเหมือนแบบ อุ๊ย ทำไมคุ้นเคยจังเลย ทำไมรู้สึก spark ทำไมรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอย่างรวดเร็วนะ แต่มันจะเป็นแค่ช่วงแรกเนี่ยที่แบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงทางกายอย่างรวดเร็ว แล้วพอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะค่อยๆละ เพราะว่ามันมี Hierophant ด้วย มันคิดว่ามันจะเร็วไม่ได้ เพราะคุณสองคนแตกต่างกัน ถ้าแนะนำก็คืออย่าเพิ่งรีบรีบไปสานสัมพันธ์ในเชิงทางกายหรือมีเซ็กส์กันอย่างเร็วเนาะ อันนี้ให้ระมัดระวัง แต่ว่าคุณจะดึงดูดกันมากเลย คุณจะอยากอยู่ด้วยกัน อยากจะกอดกันนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันอาจจะไกลกัน อยากจะคุยกันทั้งวันทั้งคืนอะไรแบบนี้ มันเหมือนเป็นความรักแบบ มันเหมือนแบบเออลุ่มหลงกันมากแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้ระวังค่ะ ถ้าเกิดว่าโสดกับโสดมันยังโอเคนึกออกปะ ก็แค่ระวังว่าอย่าไปมีอะไรรวดเร็วเท่านั้นเอง มันก็จะสามารถพัฒนาได้ แต่ถ้าไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วอะไรเงี้ย ก็แนะนำ เพราะว่าการ spark ครั้งเนี้ยมันจะทำให้คุณเข้าไปอยู่ในพันธนาการที่ยากลำบาก แล้วคุณจะถอนตัวได้ยากเนอะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ก็และกัน ต่อมาคนความสัมพันธ์ชัดเจน มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วก็ได้ หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นยังไงเอ่ย สิบหกถึงสามสิบ กันยายน หกห้า ธาตุดิน พฤษภกันย์มกร ความรักของคนมีคู่เป็นยังไงเอ่ย มา ว้าว ขึ้นมาใบแรกเป็นสิบดาบเลยอะ โอ้ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ Hierophant อืม เจ็ดดาบ อืม ดาบเยอะจัง คนมีคู่ หกถ้วย The World โอเค เป็นช่วงเวลาสำคัญของคนมีคู่ด้วยจริงๆเหมือนกัน พูดแบบนี้นะ แยกเป็นเคสก่อน เพราะว่ามันอาจจะเป็นมีคนที่ไม่ได้มีปัญหาในความสัมพันธ์ แล้วก็มีคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์มากๆ คนที่มีความปัญหาความสัมพันธ์มากๆ เปิ้ลก็จะบอกว่ามันมีโอกาสที่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณตัดสินใจจบความสัมพันธ์ และเป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าคุณจะมีพันธนาการคือแต่งงานกันแล้ว มีลูกหรือไม่มีลูกหรือเป็นแค่แฟนกันใดๆก็ตาม แต่คุณจะตกลงร่วมกัน The World คือมันเป็นการจบที่ไม่ได้แย่นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการจบที่มันอาจจะมีความหลงเหลือความเจ็บปวดอยู่บ้าง แต่มันเหมือนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณสองคนเนอะ คุณจะสามารถเหมือนเข้าใจอะ แล้วก็เหมือนไปต่อได้ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ เออ คุณจะไม่เผาผีกันนะ คือคุณอาจจะสามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้นะ เออ แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน แล้วมันอาจจะหลงเหลือความห่วงใยความผูกพันกันบ้าง แต่คุณรู้สึกว่าทางออกนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดเป็นไปได้ว่าคุณจะตัดสินใจเหมือนอันเนี้ยที่เขาบอกว่าช่วงเวลาสำคัญ แปลว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างว่า เฮ้ย ถ้ามันยืดเยื้อทรมาน มันถึงเวลาละ มันอิ่มตัวละว่าเราจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ได้นะ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่ที่มีปัญหานะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้น คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถพูดคุย กลับมาเยียวยาและเริ่มต้นกันใหม่มาก มันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยและคืนดีกันได้นะแต่มันจะต้องเปิดใจพูดคุยกัน เพราะบางทีอ่ะมันเหมือนที่เราเจ็บปวด ที่เราทรมาน ที่เรารู้สึกแบบไม่โอเคกับความสัมพันธ์ มันเป็นไปได้ว่าคุณรู้สึกตังหงิดตังหงิด หรือมันมีความหวาดระแวงค่ะ ว่าคู่ของเราทำอะไร หรือตัวเราเองอาจจะทำอะไรที่แบบลับลมคมในกับคู่ของเราก็ได้ นึกออกป่ะ เหมือนกับว่าเออเราอาจจะแบบไปคุยกับคนอื่น หรือมีความลับอะไรที่เราไม่กล้าบอกคู่เรา หรือคู่เรามีความลับอะไรกับเราอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดูแบบหวาดระแวงกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปิดใจพูดคุยกัน ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่เขาจะเข้าใจนะ แล้วก็จะได้กลับมาพูดคุยหาทางออกร่วมกันได้นะ ถ้ามันไม่ใช่รักสามเศร้าเนอะ นึกออกปะ คือเหมือนว่าไม่ใช่แอบไปคบกับคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณอาจจะจำเป็นต้องถึงเวลาที่ต้องเลือกค่ะ ว่าเลือกคนใดคนหนึ่งเนอะ เพราะว่ามันมีความปิดบังซ่อนเร้น มีความระแวงในความสัมพันธ์ค่อนข้างมาก ซึ่งถามว่าถ้าทะเลาะกันไปแล้วมันมีการกลับมาพูดคุยกันมันจะมีการคืนดี เพราะมันเป็นหกถ้วยเนอะ คือมันยังมีความผูกพัน ยังมีความรู้สึกดีๆกันอยู่ มันเป็นไปได้ว่าเออมันสามารถมันมีหลายเคสไง คือเริ่มต้นสามารถกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วไปต่อในความสัมพันธ์ได้ เพราะคุณรักกัน คุณเข้าอกเข้าใจกัน หรือคุณสองคนรู้แล้วว่าปัญหาคู่ของคุณมันไม่สามารถไปต่อได้ เพราะฉะนั้นคุณขอจบและเป็นเพื่อนกันก็ได้ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีความสุดโต่งสองด้านนะ มันจะไม่มีความพอดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครบอกเออความรักก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้มีอะไร แต่มีแบบบางทีแอบปิดบังอะไรคู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็ให้ระมัดระวังด้วยละกันว่าเขาจะจับได้นะจ๊ะ ช่วงนี้มันไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีในการที่จะหลอกลวงหรือโกหกใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วคุณก็จะแบบไม่มีทางโกหกได้ สุดท้ายเขาจะจับได้ แล้วก็จะกลายเป็นยืดเยื้อบานปลายทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะ อืม เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวัง ส่วนใครที่ทะเลาะกันไปหรือเลิกลากันไปนะ ก็จะบอกงี้ คนมีคู่ที่แบบอยู่ๆก็ห่างเหินกันไป มีปัญหากันไป มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับจูนและพูดคุยและกลับมาคืนดีกันได้เหมือนกันนะ มันไม่ได้ถึงขั้นแบบจบไปเลย เพราะว่าเริ่มต้นใบแรกมันคือการจบและเจ็บปวดใช่ไหม แต่ใบสุดท้ายมันดันเป็นหกถ้วย คือมีโอกาสที่คุณจะกลับมาคืนดีพูดคุยกันได้ มันมีโอกาสที่แบบวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ ใครที่แบบอยู่ๆเงียบหายกันไป เออ หรือว่าความสัมพันธ์นี้เรากับแฟนเราเลิกกันแล้วแหละ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันมีโอกาสค่ะที่มันจะมีการคิดถึงแล้ววนกลับมาเหมือนเริ่มต้นขอโอกาสกันใหม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ใครที่รอคู่รอคนเก่าอยู่แล้วยังรักกันมากพอ มันคิดว่ามันมีโอกาสนะคะ อ่ะ Love Story Oracle ค่ะ ให้คนธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรที่มีคู่นะคะ ความรักเป็นยังไงเอ่ย มา Family เห็นปะ ถ้าเกิดคุณมีครอบครัวมีตัวน้อยแล้วอะ มันอาจจะเหมือนแบบเราอาจจะอยู่กันไปเพื่อเพื่อครอบครัวของเราก็ได้นะ คือบางทีมันเหมือนกับว่า อ่ะ เราคุยกัน อย่างที่เปิ้ลบอกตั้งแต่แรกอะว่า ถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะกันแล้วคุณรู้สึกว่ามันไปต่อกันไม่ได้ คุณสองคนจะเป็นเพื่อนกันเพื่อลูก คือมันอาจจะไม่ต้องไปต่อในฉันสามีนึกออกป่ะ แต่คุณจะเข้าใจกันและอยู่กันเพื่อลูก ต่างคนต่างอยู่เข้าใจกันว่า เออ เราเป็นพ่อกับแม่นะ แต่ว่าเรา อ่า ไม่ได้เป็นแบบ ไม่เป็นคู่รักกันแล้วอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ หรือบางคนอาจจะตัดสินใจเหมือนยอม ยอมหลับตาข้างนึง ยอมแบบ ยอมที่จะยังอยู่ในความสัมพันธ์เพื่อลูกของตัวเองก็ได้ มันเลยมีการกลับมาคืนดีกัน ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่คนแล้วแต่เคสนะว่าแต่ละคู่เป็นยังไง แต่มันจะเป็นจังหวะสำคัญในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของคนที่มีความสัมพันธ์แล้วก็มีปัญหาแน่ๆนะคะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันเนอะ ใครมีอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยเล่าสู่กันฟังได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีเขาเรียกนะมีปัญหาแล้วก็กำลังกังวลอยู่เนอะ ก็ หายใจลึกๆค่ะ ช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วมันจะเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นอ่ะ มันมองว่าคนมีคู่อ่ะ การตัดสินใจที่เกิดขึ้นมันจะดีกับทุกฝ่ายนะ เพราะมันเป็น The World กับ Hierophant นะ คือยังไงมันก็จะเหมือนแบบตัดสินใจในทิศทางที่ดี คุณจะไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจก็แล้วกัน เพราะรู้สึกว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ดี ถ้าเปิดเผยนะ ถ้าเปิดเผย ถ้าไม่ปิดบังซ่อนเร้นนะ ทุกอย่างมันจะโอเคไปในทิศทางที่ดีนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ต้นเดือนหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ